กราบสวัสดีสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมมาจองสองกับทุน หนึ่งพัน บาทครับผมมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากัน ว้าวแล้วก็ไปกันเลยมาจองสองครับผม เบ็ดสิบล้างไปก่อนไป ล้างไปสิบหมุน auto ด้วย เทอร์โบด้วย
东园一点红。
สิบหมุนก่อนนะสิบหมุนก่อนเลย ล้างก่อนล้างก่อน
五条。
ล้างสวยล้างมวย
三筒。
อืม ล้างมันก่อนล้างมันก่อนใจเย็นนะ มาสองตัวเมื่อกี้ มีเดือดแน่ครับผมผมว่า เออล้างค่อยๆล้างค่อยๆเป็นค่อยไปครับ
五条。
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยเออสวยห้าแถวว่ะ
二条。
ล้างก่อนล้างก่อน
二条。
โหยังไม่มาเลยวะ ทำไมมาจองมันซื้อไม่ได้น่าจะซื้อได้นะมาจอง มันจะทำแบบรูปแบบใหม่ซื้อได้อะไรประมาณนี้เฟี้ยว
三筒。
ๆเฮ้ย มาเดือดมาเดือด เฮ้ยมาเหรอ เอาดีๆนะ โอ้โหนึกว่ามาแล้ว เฮ้ย
东园一点红。五条。
เฮ้ย มาไหมดิ
五条。
เฮ้ยเอ้ยอยู่ด้านบนมาครับมาครับมาเฉย อูเบ้งอูเบ้งอูเบ้ง เฮ้ยมาเฉย มานะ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  มานะจ๊ะ เออมานะจ๊ะ yes sir มาเรื่อยๆมาเรียงๆ มาเรื่อยๆมาเรียงๆ โอ้โห มาสวยครับ สู้เบง ยองเบง ผมมาแบบไม่เดือดเลยวะ
二条。
ห้าแถว
前
โอ้โหสวย
六倍
โคตรสวย เอ้ยดอกแรกเฉยๆนะนี่ สองร้อยห้าสิบ ได้อยู่นะมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
三筒。
มาเรื่อยๆมาเรียงๆครับ
四倍，两倍，
เออ
四倍，
เออ
六倍，
五条，
สวยจัด เฮ้ย ไม่แตกหนักเลยว่ะ แตกไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
二条，
ต้องใส่ต้องเบ็ดหนักๆ เบ็ดสามสิบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
五条，全中。二条，
โอ้โห ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมนะครับผม โอ้โห สนใจเข้ามาโดนกันเยอะๆนะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะ เก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทแบบเดือดเดือดแบบจัดเต็มเลยนะครับผมของจริงของแท้มาต่อยังดีที่เว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะ โอ้โหดอกสุดท้ายไม่มาว่ะ ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะกดเข้ามาดูเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมได้พี่น้องได้มาต่อ เบ็ดสามสิบเลยมั้งกูว่าเดือดเดือดเลยดิ
中原一点红，
เออ เบ็ดสาม เบ็ดสามสิบแบบกำไรนะ แบบ
五条，
แบบหวังผลน่ะระยะระยะเผาขน เออ โอ้โห ยังยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ เบ็ดสามสิบยังเงียบอยู่
中原一点红，
ถ้าเกมมันจะเดือดมันก็ต้องเดือดนะครับผม เฮ้ยมาไหมดิ เอ้ยมามา
中原一点红，
สวยครับ ขอเด็กขอหนักหนักขอหนักหนักขอหนักหนัก มากี่ตัว เฮ้ยโอ้โหสองร้อยกว่าบาทแล้วว่ะ อันนี้แค่เปิดหัวนะครับแค่เปิดหัวนะ โอ้โหอันนี้แค่เปิดหัวนะ เจ็ดสี่สองอันนี้แค่เปิดหัวนะครับผม โอ้โหมาดีมาดี มาดีนะมาดีนะเปิดหัวจั่วหัวก่อน มา สิบหมุน เบ็ดสามสิบด้วยหนักๆเลย
五条，
สี่แถว
二条，
ห้าแถว โอ้โห เออ อ่าฮะเออสวยครับสวย สวยพี่สวยสวยพี่สวย สวยพี่สวย เฮ้ย เฮ้ยใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาดูเข้ามาตามกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนี่เกมนะครับผมเข้ามากันเยอะๆเลยนะจ๊ะที่เว็บจอนี่เกมแตกดีขนาดนี้ต้องเข้ามาโดนเข้ามาตามกันแล้วพี่น้อง โอ้โหแตกอย่างนี้ แตกอย่างนี้เขาเรียกว่าแตกดีมากครับผมถ้าแตกไม่ดีผมก็ไม่บอกหรอกครับผม โอ้โหมาอย่างนี้ มาดีจัด เออ
五条，
โอ้โห
二条。
เฮ้ย โอ้โห ห้านี้ไม่มาว่าถ้าห้านี้มานะ ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะนะจ๊ะเข้ามาดูเข้ามาตามกันเยอะๆนะจ๊ะที่เว็บจอนี่เกมนะครับผมเข้ามากันเยอะๆฝากตอนนี้ฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อยห้าสิบรับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรับสองร้อยนะจ๊ะสนใจเข้ามาโดนเข้ามาตามกันเยอะๆนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะจ๊ะกู๊ดไนท์ราตรีสวัสดิ์ bye bye นะจ๊ะเจอกันกับเว็บจอนี่เกมจ้ายาฮู